ความเดิมตอนที่แล้วใน Wonderboy Dragon Trap 1 2 เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ว่าจะเก็บเหรียญซะหน่อยนะครับ โดนสาปซะแล้ว เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wonderboy Dragon Trap part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็จาก part ที่แล้วที่เราได้ล้มเจ้ามังกรมัมมี่ได้แล้วนะครับ ก็ทำให้เราสามารถ ไม่ใช่เราสามารถสิ เราโดนสาปนะครับ กลายเป็นหนู แล้วทีนี้ถ้าอย่างนี้เราเข้าไปเขาจะเปลี่ยนบทพูดไหม <laughs> ก็คือ part ที่แล้วเราเป็นกิ้งก่านะครับ อันนี้เป็นหนูเขาก็ทักว่าสวัสดีเจ้าตัวเล็ก เมื่อกี้เจ้าเห็นกิ้งก่าน่าเกลียดน่าเกลียดบ้างหรือเปล่า โอเค ก็คือจำไม่ได้นะครับว่าเป็นเรา ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ อ๋อ พอเป็นตารางหมากรุก เราต้องเดินอย่างนี้เหรอ นี่ พอเป็นตารางหมากรุกแล้วก็ขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ไปไหนอะ โอ้โห งั้นเดี๋ยวเพิ่งมานะครับ มาดูตรงนี้กันก่อน อ๋อ ขายกรอบเหมือนกัน เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีขน มนุษย์หนูบวก70โอ้แต่เราไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ แต่ตีเราก็ใกล้นิดเดียวนะครับ เรามีธนูไหม โอเค เรามีธนู เราสามารถตีก้อนเมฆนี้ได้ อุ๊ย โอ้โห แล้วไม่หายไปด้วยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห จะมาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แล้วลูกไฟวิ่งตามคืออะไร โอ้ไม่รอด ไม่รอดแล้วแบบนี้ โอ้โห เสียน้ำยาฟรีเลย โอ้โห เราควรต้องไปตรงนั้น อุ๊ย อ๋อตีได้ อันนี้ตีได้นะครับ เอาตรงนี้ไปไม่ได้ ขึ้นไปเกาะ เราสามารถไปตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ก็คือมีทางที่ไปได้ทางเดียวคือตรงป้ายนี้ โอเค เรียบร้อย ควบคุมยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เรามาที่ป่า โอเค ข้างในมีอะไรอยู่ เชื่อถือได้ผลิตภัณฑ์ผลิตในญี่ปุ่น ดาบโชกุน เฮ้ย เรามีตัง ซื้อเอา นี่บวก35อันนี้บวก55เฮ้ย เราใช้นี้ดีกว่า ซื้อเลย ซื้อดาบด้วย แล้วก็ใส่ของซะหน่อยนะครับ โอเค เราใส่อยู่นะครับ ใส่โล่โชกุน แล้วก็ดาบดิกิดาบโชกุน โอเค เรียบร้อย ผมลืมไปแล้วว่ากดใช้เทมเป็นตัวไหน อ๋อ กดดีนะครับ อุ๊ย โอเค มาแล้วก็หลบไป <laughs> ผมหลบมอนตัว อุ๊ย เอาเดี๋ยว อุ๊ย ไม่เดินได้แบบ โอเค ไม่สู้ละ เฮ้ย เป็นโครงกระดูกจริงไหมเนี่ย โอเค อุ๊ย โอ้โห โอ้ย โอเค หลบให้หมดเลยดีไหมเนี่ย โอ้โห โดนหลายดอกเหลือเกิน โอเค ถ้าเขาไม่สู้กับเรา เราก็ไม่สู้กับเขาแล้วกันนะครับ อุ๊ย อันนี้เป็นตัวที่ตีง่ายสุดในแบบนี้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว โดด โดดสิ โดด โอ้โห อันนี้สีไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าต้องมีอะไรพิเศษ ตี2ทีแน่เลย นั่นไงว่าแล้ว อุ๊ย โห ยืนใกล้ขอบเกินไป อันนี้รอเขาขึ้นมานะครับ เรียบร้อยอุ้ยเลือดอย่าเพิ่งหาย โดดมาสิโดดมาสิ ไม่โดดฮะ ปึ๊บโดดเอาไม่โดด นี่เป็นไงเราดักทางได้ เอาแล้วตะกี้มี2ตัวไม่ใช่เหรอหายไปไหนเนี่ย บางลูกต่ำบางลูกสูงนะเนี่ย ลูกสูงไปแล้วโอเค ตัวไหนข้ามได้ข้ามเลยดีกว่านะเนี่ย สู้อยู่ก็ เสียเลือดเปล่าๆนะครับ แต่รู้สึก ตังในเกมนี้ ราคาของนี่แพงมากเลยนะผมว่า เลือดอย่าพึ่ง อุ้ยเอ้าทำไมทีนี้ไม่เกาะกำแพง โอ้โหแล้วอันนี้จะผ่านยังไงเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ พอจะไม่โดนแล้วโดนจนได้ โอ้โห เดี๋ยว เกาะเดินขึ้น เป็นทิศ แล้วเราจะตียังไงเนี่ยอุ้ย ว่าตีตรงขอบได้ อ๋อได้ โหมาไกลแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงบอสสักที แหมทีนี้ไม่โดดเลยนะ อุ้ยโอ้โห ชอบโดดใช่ไหม โอ้ย มีการแยกหัวกับตัวออกมาด้วย เอาเดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว ขอเลือดหน่อย เอาได้กุญแจ แต่ไว้ไขอะไร นี่ขึ้นได้แน่เลย ขึ้นได้อีกไหม ขึ้นได้อีกด้วย สุดยังสุดแล้ว เอาเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห ควบคุมยากจริง โอ้โหแล้วเลยด้วย ขอไม่ ปึ๊บ โอเครีบเข้าห้องก่อน โอ้โหหอคอยอ้าวแล้วข้างล่างคือไปไหนอะ ไม่รู้เลยทีนี้ ตรงนี้ข้างล่างไปไหน โอ้กิฟ3อุ้ยโอ้โหหลบ อุ้ย อุ้ย ไม่ไหวแล้วนะ อุ้ย จำปุ่มตีกับปุ่มโดดสลับอีก อุ้ย ปล่อยเป็นเลือดทีเถอะ โอ้โหเลือดจริงด้วยแต่ว่าไม่ใช่อยากได้เลือดอีกแบบหนึ่ง อุ้ย โอเคเลือดเต็มแล้วสุดยอดมาก เปลี่ยนเป็นไฟดีไหมเนี่ย เอ้าเดี๋ยวนึกว่าจะเดินแพทเทิร์นอยู่ข้างบนอย่างเดียว โอ้โหการหลอกกันด้วยเนี่ย โอ้โห อุ๊ย อ๋อ ถ้าเราถือโล่แบบนี้โดนตีไม่เป็นไร โอ้สบายเลย แต่ต้อง กะมุมดีๆนิดนึงนะ โดดอุ๊ย เกาะสิโอเค เอ้ยลง โอ้โห ทางโล่ง อืม อุ๊ย ขึ้น เป็นพิษ โอ้โหเดี๋ยวตัวอะไรนี่ เดี๋ยวตัวต่อไปลงมาดักหน้านั่นไงว่าแล้ว อุ๊ย มีการดักกันอย่างนี้ด้วย แล้วเมื่อไหร่จะถึงบอสทีแล้วเนี่ย บอสจ๋าอยู่ไหน โอ้กลับพร้อมกันด้วย เดี๋ยวใจเย็นค่อยๆมาตีไม่ทัน อุ้ยโหสองทีไม่ตาย ไปแล้วหนีแล้ว อุ้ย โอ้โห โดดขนาดนี้ ก่อนตายคือเป็นจิงโจ้หรือเปล่า เอาเราไม่ได้ตังค์ด้วย โอ้ เดี๋ยวหนีก่อนเลย โอ้ย โอ้ย พอเถอะ ไปดีกว่า พอแล้วไม่สู้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวทำไมถึงขนาดนี้ ทำไมมันไกลขนาดนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องลงตรงนี้จริงๆเหรอ โหเราลงตรงนี้แล้วเราไปโผล่อีกทีตรงไหนอะ โอ้โห ที่เราเพิ่งผ่านครึ่งแรกมา ต้องเผชิญโชคครึ่งหลัง เดี๋ยวเอาตรงนี้ปล่อยก่อนนะครับ อุ้ยสีเขียวด้วยโหเราตีแรง เดี๋ยวขอเลือดหน่อยจะไปอีกแล้ว โอ้โหได้ธนูแทน อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเสียคนเลือดเลย อยู่นิ่งๆสิโอ้โหเลือดไปอยู่ตรงนั้น ไปแล้วไม่สู้แล้ว อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว3 ทียังไม่ตายอีกเหรอ ไม่ถึกขนาดนี้ ตีสองด้านซะด้วย โอ้เยอะเยอะเยอะใจเย็นนะ โดดตามจิงโจ้เลยนะ โอ้จะพ่นอะไรกันขนาดนี้ โอเคในที่สุดก็ถึงสักที ดราก้อนซอมบี้โอ้มังกรซอมบี้ เดี๋ยว โอ้ โหแล้วจะโผล่มาพ้นแป๊บเดียวด้วย เดี๋ยวเราตีเขาทีละ3บ้าไปแล้ว อุ้ย โอ้โหไม่น่ารอดอันนี้ โอ้โหแล้วพ่นขนาดนี้ โดนลบ โดนลบ เลือดเหลือแค่นิดเดียวแล้วนะครับ แทง โดนลบ โดนลบ ขอละอย่ามี stage 2เลย stage นี้เราก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว อุ้ยโอ้โหไปโดดใส่เขายิง เดี๋ยวเลือดจะหมดแล้ว ต้องการแล้วดีๆเขาก็ครึ่งแต่เราไม่ใช่ครึ่งแล้ว45แล้วนะครับ45แล้ว โอ้ย37แล้ว29แล้ว ขอละ ไม่อยากมาเดินใหม่แล้วตรงนี้ ยากเกิน7แล้ว3แล้ว โอ้โห5แล้ว ทีเดียว โอเคเรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวลูกไฟอย่าพึ่งเราขอตังค์ก่อน อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอตังค์ก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวโอ้โหโดนจนได้คำสาป กลายเป็น มนุษย์ปลา ทำอะไรได้ ยังไม่มั่นใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Wonder Boy Trap ใน part นี้ก็ ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ต่อใน part หน้าก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเราจะต้องไปทางไหนแล้วก็ต้องจะได้เจอบอสตัวไหนนะครับ ก็สำหรับ part นี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ